รถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน เริ่มเข้ามาสู่ตลาดซุปเปอร์ไบค์มากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ก็ได้มี QJ Motor ได้ทำการพัฒนารถซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1000 ซีซีออกมาแล้ว และล่าสุดเองทาง CFMoto ที่เป็นคู่แข่งในประเทศก็ไม่ยอมน้อยหน้า ได้ปล่อยสิทธิบัตร 1250 NK ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ KTM Super Duke ออกมา รูปร่างจะเป็นยังไง จะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลย ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้น พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ LC8V Twin ของ KTM พร้อมจะมาอยู่ในรถจีนอย่างตระกูล NK แล้ว ก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่เช่นกัน ที่ทาง CFMoto จะยกเครื่องจาก Super Duke มาไว้ในแบรนด์ของตัวเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง CFMoto เคยยกเครื่อง LC8C ที่อยู่ใน 790 Duke และ 790 Adventure มาพัฒนาเป็น 800 MT และ 700 CLX และล่าสุดก็ได้มี 800 NK ที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อเนื่องกันเลยทีเดียว และสิทธิบัตรนี้ได้ขุดขึ้นมาโดย Bennett Bike Social ทำให้รู้ว่า CFMoto กำลังตั้งใจที่จะเพิ่ม 1250 NK หรือว่า 1250 NK เข้ามาอยู่ในลายผลิตของ NK ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ super naked พัฒนาโดยใช้เครื่องยนต์จาก LC8V Twin รุ่น 1279 cc ของ KTM ถ้าหากว่าอ้างอิงจากเครื่องยนต์นี้ 1250 NK จะสามารถสร้างกำลังสูงสุดได้มากถึง 140 แรงม้า และภายในสิทธิบัตรยังแสดงถึงโมเดลที่มีสวิงอาร์มด้านเดียวหรือว่า Pro Arm header และปลายท่อที่มีรูปทรงเหมือนกับ 1290 ของ KTM อย่างมาก รูปทรงและรูปร่างอาจจะมีความคล้ายคลึงกับ KTM แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเอกลักษณ์ของ NK เมื่อมองจากภาพสิทธิบัตรแล้วจะเห็นได้ว่ารูปร่างของตัวรถนั้นค่อนข้างดุดันไม่เกรงใจใคร เบาะ2ตอนยกระดับ สวิงอาร์มเดี่ยว เฟรมเหล็กขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแรงสูง และหน้าจอจะเห็นได้ชัดว่าจะเป็นหน้าจอตั้งขึ้น จานเบรกนั้นมาแบบดิสคู่ ซึ่งรายละเอียดแบบเจาะลึกนั้นยังไม่ได้หลุดออกมาแต่อย่างใด ในขณะที่สิทธิบัตร 1250NK ได้เผยออกมา แต่ 800NK นั้นก็หายเงียบไปค่อนข้างนานพอสมควร หรือว่าทั้งสองนี้อาจจะมีการเปิดตัวในพร้อมๆกันในไม่ช้านี้ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับ super naked คันนี้ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไป พวกเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆของชาวมอไซค์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในเหลาข่าวในครั้งหน้า ผมแอดบาร์รายงาน สวัสดีครับ